โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ข้อมูลพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ สิบสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน เก้าสิบแปด ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สีประจำโรงเรียน สีแดงขาว ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดอกบัวสีชมพู ล้อมรอบด้วยตัวอ ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ มีการบริหารจัดการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพ เป็นศูนย์กลางของชุมชน พัฒนาศักยภาพครู บุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีคุณธรรม มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ คำขวัญโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน มีความซื่อสัตย์ เคร่งครัดวินัย ร่วมใจรับผิดชอบ ประกอบเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงาน โดยนายชลพัฒน์สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ และนายณัฐพงษ์ล่าวงศา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ปัจจุบัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด คน หลักสูตรการศึกษาประถมวัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ได้ใช้หลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี มุ่งพัฒนาเด็กทุกคน ให้มีพัฒนาการและความสามารถด้านสุขภาวะทางกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ และสังคม ด้านความเป็นพลเมืองและความเป็นไทย และด้านสติปัญญาอย่างมีคุณภาพสมวัย และเตรียมตามศักยภาพ มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เป็นคนดีมีวินัยและรักความเป็นไทย หลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง ประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน มีจินตนาการที่สร้างสรรค์ และมีความสุขในการเรียนรู้ เพื่อให้สามารถเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพในสังคม โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ได้เปิดการเรียนการสอนห้องเรียน ไอ อี พี Intensive English Program เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ เป็นการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาด้านภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียน ทั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ยังเป็นสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแบบเข้ม ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนมุ่งส่งเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพ เช่น ด้านการจักสานไม้ไผ่ การทำพวงกุญแจจากเศษผ้า ด้านความปลอดภัยของผู้เรียน มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ หนี ซ่อน สู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมลูกเสือน้อย ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกัน และรู้จักเสียสละต่อส่วนรวม อีกทั้งยังฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออก และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการพัฒนาโรงเรียนในภาพรวม ส่งผลให้เกิดการพัฒนาผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสถานศึกษาดังนี้ ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สำหรับเด็กปฐมวัยรอบที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ เป็นสถานศึกษาต้นแบบ ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริง การพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันกิจกรรมจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานที่เกิดกับครู คุณครูณัฐการหลวงหลาด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาค ประเภทครูผู้สอน โครงการสร้างความเข้มแข็ง หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาคสิบ คุณครูกนิกาปราบพาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลที่เกิดกับผู้ปกครองและชุมชน ผู้ปกครองมีศรัทธากับการจัดการศึกษา ส่งผลให้มีการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนมากขึ้นในทุกปีการศึกษา ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้และแบบอย่างในการเรียนรู้ ได้รับสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ด้วยดีเสมอมา ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาและนโยบายด้านการศึกษาของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ เราเชื่อมั่นว่าโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในการจัดการศึกษา และมีศักยภาพในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป